สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การสร้างเกมสยองขวัญที่น่ากลัวมากๆ แต่ใช้กราฟิกที่เรียบง่ายสุดๆ ไปเลย
ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นแนวทางที่น่าสนใจมากสำหรับนักพัฒนาเกมอินดี้หลายๆ คน โดยเฉพาะคนที่แบบลุยเดี่ยวทำเกมคนเดียวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยความคิดกันจากบทพูดของคุณ Mason Smith หรือ Airdorf ผู้สร้างเกม FAITH ที่งาน GDC อะครับ
อ๋อค่ะ
เขามาโชว์ให้เห็นเลยว่า ไอ้ข้อจำกัดเรื่องภาพเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นจุดอ่อนนะ แต่มันกลายเป็นแบบจุดแข็งหลักของความน่ากลัวได้เลย
เกม FAITH นี่คือสร้างเสียงฮือฮาเหมือนกันนะคะ เพราะภาพมันดูแบบพิกเซลมากๆ เหมือนเกมเก่าๆเลย แต่กลับทำให้คนเล่นรู้สึกขนลุกได้ไม่แพ้เกมใหญ่ๆ กราฟิกอลังการเลย
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เขาทำได้อย่างไง มีแรงบันดาลใจอะไรเบื้องหลัง แล้วก็มีหลักการออกแบบอะไรที่แบบนักพัฒนาอิสระน่าจะเอาไปปรับใช้ได้บ้าง
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญจากประสบการณ์ตรงของ Airdorf เลยว่า ข้อจำกัดเนี่ยมันถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างสรรค์ได้ยังไง โดยเฉพาะคนที่แบบทรัพยากรอาจจะไม่ได้เยอะมาก
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่า เห็นว่ามาจากคำถามที่ท้าทายมากๆเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ คือ Airdorf เขาถามตัวเองง่ายๆ แต่แบบ โอ้โห โหดมาก ว่าเกมที่หน้าตาเหมือน Oregon Trail อะที่ภาพมันง่ายๆเลยนะ จะทำให้คนรู้สึกเหมือนเล่น PT ได้ไหม
PT นี่คือ Playable Teaser ของ Silent Hills ที่โดนยกเลิกไปใช่ไหมคะ ที่หลายคนเสียดายมากๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนั้นแหละครับ คือเกมนั้นมันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจใหญ่ของเขาเลย แล้วพอโปรเจกต์มันถูกยกเลิกไปเนี่ย เขาก็เลยอยากสร้างอะไรที่มันสืบทอดจิตวิญญาณนั้นต่อ
แต่ด้วยข้อจำกัดที่ว่าทั้งเรื่องเวลา ทักษะ งบประมาณ ซึ่งอันนี้นักพัฒนาโซโล่ส่วนใหญ่น่าจะเจอกันเยอะ
ใช่ครับ
เขาก็เลยไม่ได้พยายามจะทำเกมกราฟิกเทพๆ แต่กลับเลือกทำตรงข้ามเลย
ใช่ครับ เขาแบบยอมรับข้อจำกัดนั้นเลย แล้วก็เปลี่ยนมันให้เป็นโจทย์หลักซะเลย คือสร้างเกมสยองขวัญที่ดูเหมือนหลุดมาจากยุค Apple II หรือ Commodore 64 เลยอะครับ
อ๋อ
เหมือนแบบเป็นเกมต้องคำสาปที่ไปเจอในแผ่นดิสก์เก่าๆ อะไรแบบนั้น คือจงใจใช้ข้อจำกัดทางเทคโนโลยีให้เป็นส่วนหนึ่งของความน่ากลัวไปเลย
การเลือกที่จะจำกัดตัวเองแบบนี้ แทนที่จะพยายามดันเทคโนโลยีเท่าที่มีเนี่ยมันสวนกระแสเหมือนกันนะคะ แล้วอะไรคือหัวใจหลักของความน่ากลัวที่เขาอยากสร้างภายใต้ข้อจำกัดแบบนี้คะ
หัวใจสำคัญเลยนะครับ คือความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ หรือ fear of the unknown นะครับ
อืม
ซึ่งมันจะค่อยๆ build ความรู้สึกแบบหวาดระแวงกดดันที่เรียกว่า dread ขึ้นมาเรื่อยๆ แรงบันดาลใจสำคัญอันหนึ่งมาจากหนังเรื่อง The Blair Witch Project ครับ
อ๋อเรื่องนั้นที่แบบไม่เห็นตัวอะไรเลยแต่โคตรน่ากลัว
ใช่เลยครับ ฉากที่ตัวละครกรี๊ดสุดเสียงเพราะกลัวอะไรบางอย่างที่เราไม่เห็นเนี่ย มันน่ากลัวกว่าเห็นตัวประหลาดชัดๆ อีก
ซึ่งพอเป็นกราฟิกแบบ PixelArt ที่มันมีความนามธรรมสูงๆอยู่แล้ว มันก็ยิ่งเข้าทางเลยสิคะ เพราะมันทิ้งช่องว่างให้จินตนาการเราเติมเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เขาก็เลยตั้งใจกำหนดกรอบเรื่องภาพขึ้นมาเองเลย อิงจากฮาร์ดแวร์เก่าๆแบบหลวมๆนะครับ ไม่ได้เป๊ะตามประวัติศาสตร์ แต่เน้น feeling
มีอะไรบ้างคะ ข้อจำกัดพวกนั้น
ก็เช่นความละเอียดจอเนี่ย แค่ 192คูณ160 พิกเซลเองครับ เล็กมากๆมาก
หูเล็กมากจริง ๆ ค่ะ
ๆ แล้วก็อัตราส่วนภาพ 6.5 คือแนวตั้งจะเยอะกว่าแนวนอนนิดหน่อย เขาบอกว่าจอยุคใหม่มันกว้างไป
อืมอืม
แล้วก็จำกัด frame rate ไว้แค่ 15 fps เท่านั้น
15 FPS ภาพมันไม่กระตุกเหรอคะ
กระตุกนิด ๆ ครับ แต่นั่นแหละคือความตั้งใจ ให้มันดูเหมือนเกมเก่า แล้วที่สำคัญคือมันช่วยลดงานแอนิเมชันไปได้เยอะมาก ๆ ซึ่งสำคัญสุด ๆสำหรับคนทำคนเดียว
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ลดภาระไปได้เยอะเลย แล้วนอกจากความละเอียดกับ frame rate มีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
มีเรื่องสีครับ เขาจำกัดมาก ๆ แบบอาจจะแค่ 6-8 สีที่แสดงผลพร้อมกันบนหน้าจอในฉากเดียว
โอ้
แล้วก็จำกัดจำนวนวัตถุบนจอแบบคร่าว ๆ ให้มันรู้สึกโล่ง ๆ ไม่รก เพื่อสร้างบรรยากาศกดดันนะครับ นอกจากข้อจำกัดทางเทคนิคพวกนี้แล้วเนี่ย เขาก็ยังไปดึงแรงบันดาลใจจากงานศิลปะอื่น ๆ ด้วย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีภาพวาด Christina's World ของ Andy Wyeth ครับ ที่แบบมีองค์ประกอบน้อยชิ้นมาก แต่ดูแล้วรู้สึกตึงเครียดโดดเดี่ยว
อืม นึกภาพออกค่ะ
หรือภาพชุด Black Paintings ของโกยาฟรานซิสโกเดโกยาที่มันมืดมน ลึกลับ อันนี้เป็นเหตุผลเลยว่าทำไมพื้นหลังในเกม FAITH มันดำสนิทตลอดเวลา เหมือนทุกอย่างมันถูกดึงออกมาจากความมืด
โห ฟังดูมีเบื้องลึกเบื้องหลังเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็แน่นอนงานมังงะสยองขวัญของอาจารย์จุนจิอิโต้ก็มีอิทธิพลเรื่องการสร้างภาพจำที่มันติดตามมาก
ส่วนบรรยากาศในเกมก็เป็นยุค 80 ช่วงที่อเมริกามีกระแสกลัวลัทธิซาตาน หรือ Satanic Scare
ใช่ครับ แต่เขาก็ฉลาดนะ คือไม่ได้ใช้ภาพจำแบบซ้ำๆ อย่างพวกแสงนีออนชมพูฟ้า รถดีโลเรียนอะไรแบบนั้น
แล้วเขาใช้อะไรแทนคะ
เขาไปเน้นบรรยากาศแบบชนชั้นกลางที่ดูน่าเบื่อ บ้านชานเมือง รถซีดานเก่าๆ เสื้อผ้าอาจจะดูเชยๆ ไปทางยุค 70 ด้วยซ้ำ
อ๋อ เพื่อให้มันดูเรียวๆสมจริง
ประมาณนั้นครับ ทำให้ความน่ากลัวมันเหมือนแฝงอยู่ในชีวิตประจำวันที่ธรรมดามากๆ ไม่ใช่โลก 80 แบบแฟนตาซีที่เราคุ้นเคยกัน
มาถึงเรื่องการสร้าง PixelArt บ้างค่ะ เห็นว่าวิธีทำของเขาก็ไม่เหมือนคนอื่นเท่าไหร่
ใช่ครับ ปกติคนจะนึกถึงการวาดรายละเอียดแล้วมาย่อส่วนลดรายละเอียดลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ Airdorf เนี่ยทำตรงข้ามเลย เขาเริ่มจากพื้นหลังดำสนิท แล้วค่อยๆ เอาพิกเซลมาเติม หรือดึงวัตถุออกมาจากความมืดทีละนิดทีละนิด
อ๋อ คือเริ่มจากไม่มีอะไรเลยแล้วค่อยๆ เพิ่มเข้าไป
ใช่ครับ เป็นกระบวนการแบบเพิ่ม additive ซึ่ง สิ่งสำคัญที่เขาเน้นมาก ๆ คือ ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพอ
พอหมายถึงยังไงคะ
คือต้องสู้กับความอยากที่จะใส่รายละเอียดเยอะ ๆ ทำให้มันสวยทำให้มัน overproduce อะครับ ต้องเชื่อในพลังของความหยาบความน้อย บางทีต้องกล้าย้อนกลับไปลบพิกเซลทิ้งด้วยซ้ำ
อืม เป็นบทเรียนที่ดีเลยนะคะสำหรับคนที่อาจจะคิดว่าต้องทำให้ภาพดูดีตลอดเวลา
ใช่ครับ แล้วเขาก็ยังเอาหลักการออกแบบอย่าง Gestalt Principles มาใช้ด้วย โดยเฉพาะเรื่อง negative space หรือพื้นที่ว่าง
มีตัวอย่างไหมคะว่าเขาใช้ยังไง
มีชัดๆเลยครับ เช่น ฉากในป่า เขาใช้พื้นที่สีดำว่างๆ สร้างเป็นทางเดินที่มันดูวกวนหลอกลวงทำให้เราไม่แน่ใจว่าควรไปทางไหน
อ๋อ
หรือในห้องแคบๆ ที่มีหน้าต่างเล็กๆ บานเดียว แล้วรอบนอกเป็นสีดำมืดหมดเลย มันทำให้เรารู้สึกอึดอัด แล้วก็สงสัยว่า เฮ้ย มีอะไรอยู่ข้างนอกวะ
ค่ะค่ะ
หรือแม้แต่การวางหุ่นเสื้อผ้าโดดๆ กลางห้องว่างๆ เนี่ย พื้นที่รอบๆ มันก็ช่วยสร้างความรู้สึกแบบ คาดหวังแปลกๆ ไม่สบายใจอะไรแบบนั้น
แล้วก็มาถึงไฮไลท์เลยค่ะ เทคนิคที่คนพูดถึงเยอะมากคือแอนิเมชันแบบ rotoscope ที่มันสมจริงจนน่าขนลุก ขัดกับภาพพิกเซลอื่น ๆ ในเกมไปเลย
อันนี้ตั้งใจล้วนๆครับ เขาได้ไอเดียมาจากคำวิจารณ์หนังเรื่อง The Witch ที่มีคนบอกว่าเหมือนกำลังดูสิ่งที่ไม่ควรดู
อืม
เขาอยากได้ feel นั้นเลย คือทำลายความคาดหวังของผู้เล่น ที่กำลังชินกับภาพพิกเซลธรรมดาธรรมดาในเกมไปแล้วอะครับ เหมือนเคยดู SpongeBob ไหมครับ ที่บางทีมันซูมภาพจริงจังๆเข้ามา
อ๋อ เคยเห็นค่ะ ตกใจเหมือนกัน
อารมณ์นั้นเลยครับ มันทำให้คนดูแบบประหลาดใจแล้วก็รู้สึกแบบกระอักกระอ่วนนิดๆ การเปลี่ยนสไตล์ภาพปุบปับแบบนี้ มันสร้างความรู้สึกไม่มั่นคง
แล้วการที่เขาใช้คนจริง ๆ ซึ่งก็คือตัวเขาเองมาแสดงแล้ววาดทับลงไปทีละเฟรม มันเลยเกิดเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า Uncanny Valley ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ความรู้สึกผะอืดผะอมที่เห็นอะไรคล้ายคนมาก ๆ แต่ก็ยังไม่ใช่อะครับ เหมือนเกมมันมีชีวิตขึ้นมา มันรู้ว่าเรากลัวแล้วพยายามจะสื่อสารกับเราตรง
โห แล้วขั้นตอนการทำมันยากไหมคะเนี่ย
ๆ จริง ๆ ไม่ซับซ้อนแต่ต้องอึดมากครับ คือเขาถ่ายวิดีโอตัวเองเป็น back ก่อน แอบทำตอนภรรยาไม่อยู่บ้าน แล้วก็ลดขนาดวิดีโอลงมาเท่าจอเกม เอาเข้า Photoshop ลด frame rate เหลือ 15 fps แล้วก็นั่งวาดตามทีละเฟรมเฟรมบนวิดีโอ layer ครับ
วาดทีละเฟรม
ใช่ครับ เขาบอกว่า cutscene สั้นๆ ฉากหนึ่งนี่ ใช้ภาพวาดเป็นร้อยภาพเลยนะ
โห งานช้างเหมือนกันนะคะเนี่ย ถึงแม้จะเป็น 15 FPS ก็ตาม
ครับ แต่การทำที่ 15 fps นี่ก็ฉลาดมากนะ อย่างที่คุยกัน มันลดงานไปเยอะ แล้วก็อาศัยหลัก persistence of vision ของตาเรา ที่มันจะเชื่อมภาพนิ่งต่อๆกันทำให้เรารู้สึกว่ามันลื่นกว่า 15 fps จริง
ได้ทั้ง feel เก่าได้ทั้งลดงานสุดยอดเลยค่ะ
ๆ ครับผม ทีนี้มาดูผลลัพธ์กันบ้าง ในวงการเกมอินดี้เนี่ย โดยเฉพาะแนวสยองขวัญ ปฏิกิริยาจริง ๆ จากคนเล่นจากสตรีมเมอร์เนี่ยสำคัญมาก
ใช่ค่ะ ดู reaction นี่สนุกสุด
ซึ่ง Airdorf เขาก็เอาคลิป เอาแชทของสตรีมเมอร์ที่เล่น FAITH แล้วกลัวจริง ๆ มาโชว์เลย มันก็พิสูจน์ได้ชัดเจนว่า เฮ้ย แนวทางกราฟิกง่ายๆ แค่นี้มัน work จริง ๆ นะ ในการสร้างความน่ากลัว
แล้วบทเรียนสำคัญที่เขาอยากจะฝากถึงนักพัฒนาคนอื่นๆ โดยเฉพาะสายอินดี้ที่อาจจะกำลังสู้กับข้อจำกัดอยู่มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยมี 2 ข้อครับ ข้อแรกคือกราฟิกไม่ต้องซับซ้อนก็ทรงพลังได้ สนับสนุนวิสัยทัศน์เกมได้ดีมาก ไม่ใช่แค่เกมสยองขวัญนะ ขอแค่เราชัดเจนในสไตล์ ยึดมั่นกับมัน แล้วก็ทำงานภายใต้ข้อจำกัดนั้นจริงๆ
อืม
ข้อ 2 คือ ข้อจำกัดเนี่ยไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือตัวช่วย ช่วยให้เราหลุดจากทางตันทางความคิด ช่วยเรื่องความคงเส้นคงวาของสไตล์ แล้วก็ปลดแอกเราจากความจำเป็นที่ต้องมี skill เทพ มีเวลาเยอะ หรือมีทุนมหาศาลเพื่อทำกราฟิกระดับ Triple A
เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เก่ง art มาก หรือทำเกมคนเดียว
ใช่ครับ เขาถึงกับชวนเลยนะว่า ใครที่รู้สึกท้อกับกำแพงเรื่องกราฟิกเนี่ย ลองหันมาดูโลกของเกมสยองขวัญสไตล์เรโทรดู
อ๋อ เพราะมันเป็นแนวที่กำลังนิยมเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีชุมชนนักพัฒนาที่แข็งแรง มีเกมดีๆ ที่ใช้ข้อจำกัดมาสร้างเอกลักษณ์เยอะแยะเลย อย่าง FNFS หรือเกมของ Puppet Combo พวกนั้น Massacre หรือ Paratopic Well of Horror อะไรพวกนี้
แต่ละเกมก็มีสไตล์เฉพาะตัวมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เขาก็บอกประมาณว่า มาจอยกัน มาทำเกมแนวนี้กัน อะไรแบบนั้น
นอกเหนือจากเรื่องพวกนี้แล้วมีเกร็ดอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่อาจจะเป็นประโยชน์กับนักพัฒนาที่ฟังอยู่
ที่น่าสนใจคือ FAITH ภาคแรกที่ทำนอกเวลาเนี่ย ใช้ไป 2 ปีครึ่งเลยนะ
โห นานเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แต่พอภาค 2 ที่เขาจริงจังขึ้น ก็เหลือ 13 เดือน ก็ยังถือว่านานอยู่ดี คือถึงภาพจะดูง่าย แต่การขัดเกลาให้มัน work เนี่ยมันใช้เวลาและความพยายามสูงมาก
อืม อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องออกแบบด่านเขาก็บอกว่าได้แรงบันดาลใจจากความกลัวส่วนตัว เรื่องเหนือธรรมชาติ ศาสนา หนังเกมที่ชอบ เน้นสร้างบรรยากาศกดดัน มากกว่า jump scare แบบตูมตาม แล้วก็มีการวางแผนบนกระดาษ ลองไอเดียเยอะมาก ก่อนจะลงมือทำจริง
ฟังเรื่องราวทั้งหมดของ FAITH แล้วเนี่ยมันเห็นภาพชัดเลยนะคะว่าข้อจำกัดกราฟิกแบบ low fidelity ที่ดูเหมือนจะเป็นรองเนี่ยกับวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน พอมันรวมกันถูกวิธี มันสร้างเกมที่แบบโหทั้งดึงดูดทั้งมีประสิทธิภาพแล้วก็สำเร็จได้จริงๆ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะในแนวสยองขวัญ แล้วก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากๆสำหรับนักพัฒนาอินดี้ที่อาจจะมีทรัพยากรจำกัดหรือทำคนเดียว
มันเหมือนเป็นการพิสูจน์เลยครับว่า ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันสำคัญกว่าเทคโนโลยีเสมอ ไม่ต้องไล่ตามกราฟิกที่สมจริงที่สุดก็ได้ การทำงานในกรอบจำกัดที่ชัดเจน มันกระตุ้นให้เกิดวิธีแก้ปัญหา เกิดไอเดียใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนใครได้จริง
ค่ะ เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากเลยค่ะ
ๆ ครับผม
สุดท้ายนี้ค่ะ มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันคือ ถ้าเรามองข้ามเกมสยองขวัญไปล่ะ มันจะมีแนวเกมอื่น ๆ อีกไหมที่สามารถเอาข้อจำกัดสุดขั้วด้านกราฟิกแบบเนี้ยมาใช้ประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์ได้
อืม
ไม่ใช่แค่เพื่อความรู้สึกย้อนยุค แต่เพื่อสร้าง gameplay ใหม่ ๆ หรือสร้างผลกระทบทางอารมณ์ที่มันแตกต่างมีเอกลักษณ์ไปเลย
น่าคิดนะครับ
การทดลองในทิศทางนี้น่าจะเป็นอะไรที่น่าจับตามองมาก ๆ ในอนาคตเลยค่ะ